เพราะว่ามันออกแบบผิดเนี่ยผมผมกลัวที่สุดไอ้ทิศใต้แล้วก็เจอห้องครัวอยู่ตรงนี้แล้วผมเห็นมาเยอะแล้วด้วย บางบ้านเตาไฟคุณอยู่ในจุดที่เผาทรัพย์ คุณทำอะไรก็ไม่ค่อยรุ่งเรืองหรอกครับ ขอต้อนรับสู่อาณาจักรมังกรเศรษฐีซานหยวนปุ๊ป้ายฮวงจุ้ยไร้พ่าย ตำแหน่งเตาอยู่ในจุดเผาทรัพย์และเป็นข่วยพ่อพอดีเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูติดตามกันว่าเรามีจุดอะไรที่จะต้องชี้นำแล้วก็แก้ไขครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ บ้านหลังนี้นะครับองศานี้เนี่ยตำแหน่งเผาทรัพย์ของเขาเนี่ยอยู่ที่ทิศนี้นะครับทิศเขาเรียกทิศข่วยเคียงนะฮะเนี่ยตรงเนี้ยแล้วดันมีเตาจริงๆด้วยอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นบ้านนี้เนี่ยโชคลาภดีก็จริงแต่ว่า เจ้าของบ้านเก็บเงินไม่ค่อยอยู่เนี่ย เตานี่แหละ นะฮะสำคัญมากเลยและอีกจุดหนึ่งนะครับคือจุดดักพลังงานของเขาเนื่องจากว่าในนี้มันมีพลังงานที่ดีหลายตัวเหมือนกันแต่เนื่องจากว่าข้างหลังของเขาเนี่ยมันเป็นช่องแสงพอมันเป็นช่องแสงปุ๊บเนี่ย นะฮะพลังงานถ้ามันมังกรเข้าและมังกรห้ามออกตรงข้ามกับจุดพลังงานที่เข้า ห้ามมีช่องแสงคุณมีช่องแสงเมื่อไหร่พลังงานที่ดีพอมันเข้าปุ๊บมันออกเลยเพราะฉะนั้นเราจะต้องเก็บกักดักพลังงานไม่ให้มังกรมันออกไปไหนให้มันอยู่แต่ในนี้แหละนะครับให้มีความเจริญรุ่งเรืองในบ้านนี้แหละนะครับนี่เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับของฮวงจุ้ยไร้พ่าย บ้านทุกบ้าน หรือ ที่เป็นภัตตาคารหรือร้านอาหารนะครับนั่นคือตำแหน่งของครัวและเตาไฟบางบ้านเตาไฟคุณอยู่ในจุดที่เผาทรัพย์คุณทำอะไรก็ไม่ค่อยรุ่งเรืองหรอกครับเหมือนกับเอ๊ะบางทีบ้านบ้านเราก็โชคลาภดีนะแต่ทำออกมาแล้วทำไมเงินมันหายไปไหนหมดเพราะว่าคุณไปสังเกตดูว่าเตาของคุณตั้งอยู่ถูกจุดหรือเปล่าถ้าคุณตั้งผิดคุณทำไงก็ไม่รวยแล้วครับแต่ที่เนี่ยผมวางฮวงจุ้ยไว้อยู่ในจุดที่เขาเหมาะสมกับเขาและส่งเสริมเขานะฮะร้านนี้เปิดเมื่อไหร่ก็ปังเมื่อนั้นแหละครับ บ้านนี้มีสัดส่วนของเตาอยู่สองตำแหน่งนะครับโดยเฉพาะตำแหน่งที่ตรงกับเส้นประธานนะครับผมเลยแนะนำว่าไม่ควรจะมี หัวเตาหรือสัญลักษณ์ของเตาหรือของสัญลักษณ์ของการทำอาหารเนี่ยทำกินเนี่ยอยู่ตรงกับตำแหน่งตรงตรงตรงเส้นประธานผมเลยย้ายบอกว่าให้มันรวมอยู่ที่เดียวกันเถอะครัวไม่ควรจะมี สองสาม ที่ให้มันรวมกันอยู่ที่เดียวแล้วก็ต้องไม่เป็นตำแหน่งเผาทรัพย์ด้วยนะครับ เตาห้ามอยู่ทิศนี้ ข่วยเคียงคือข่วยของพ่อพ่อโดนเผาใช่
คือครัวใช้อย่างนั้นได้แต่เตาต้องเวลาผัดอะไรต้องมาผัดมุมนี้ใช้ข้างนอกตรงนี้
ถ้าคุณคิดว่าสะดวกป่ะล่ะจริงๆแล้วเนี่ยผมมีอีกทางก็คือตรงนี้คุณก็คุณก็เปิดประตูตรงนี้ก็หมดเรื่อง เพราะว่ามันมันออกแบบผิดเนี่ยผมผมกลัวที่สุดไอ้ทิศใต้แล้วก็เจอห้องครัวอยู่ตรงนี้แล้วผมเห็นมาเยอะแล้วด้วยไม่เหลือ แล้วเนี่ย
ตรงถ้าห้องครัวอยู่ตรงนั้นก็ไม่ได้ใช่ไหมคะข้างหลังไม่ดี
เขาไม่ไว้ตรงกลางเส้นประธาน
อ๋อต้องไว้
ให้มุมด้านใดด้านหนึ่ง แต่ว่าตรงนี้มันดันเป็นขวยเคียง พอมันเคียงปุ๊บเนี่ย แล้วก็เงินก็ ไม่เหลือ หรือครัวมันตรงกันนี้เลยก็ได้
อะไรนะคะอาจารย์
ถ้าครัวอยู่ตรงนี้เลยยิ่งดี เพราะตรงนี้เป็นทิศเป็นทิศจิ้งเป็นทิศไม้
หมายถึงเวิร์กเนี้ยเหรอคะ
ครัวเปิดก็ได้นะ
อ๋อครัวเปิดก็แค่ทำหลังคายื่นออกไปแล้วก็เอาไว้ผัด
เออทำหลังคายื่นแล้วก็มันก็
แต่จริงๆครัวเราไม่มีอะไรเลยนะมีแค่ล้างแล้วก็ผัด
ผัดผลอะไรอยู่แถวนี้ มันจะได้ไม่เหม็นด้วยไม่งั้นบ้านก็เหม็นน่ะแล้วสังเกตได้เลยบ้านถ้าเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็มีผู้ผู้ชาย หัวหน้าครอบครัวคือสำคัญของครัวคือเตาหัวเตา
อ๋อโอเค
มันมีหัวเตาไม่ได้งั้นเดี๋ยวพ่อคุณน่ะ
แล้วอย่างไงปล่องต้องเอาออกกันไหมอาจารย์
ไม่ต้องไม่สนใจปล่อง
ปล่อยเขาไปอ๋อ
ผมสนใจหัวเตา สำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้มาดูจุดแนะนำจุดต่างๆจริงๆแล้วมันไม่ยากอะไรเลยเพียงแต่ปรับเปลี่ยนจุดให้มันถูกต้องเท่านั้นเองนะฮะทุกอย่างก็จะดีขึ้นแล้วเรามาดูกันหลังจากนี้นะครับว่าหลังจากปรับปรุงแล้วเนี่ยได้ตามจุดที่เราต้องการไหมนะครับเฮงๆรวยๆขอบคุณมากนะครับทุกๆคนนะครับขอบคุณครับ